น้องเฮามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีความสุขหลายๆกับการชมหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้ครับ
ข้าปาดข้อตาย
ขอบคุณมากทีวีกรุงเทพนะครับให้กำลังใจทีมตลกทุกคนเลยขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงมือนี่พี่น้องมาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยครับพระคุณของพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหมอลำใจเกินร้อยสิบ่มีมือลืมห้อยพี่น้องเมื่อจักคนพี่น้องครับเตยล่าสอดแก่งจังนี้จากกันพี่น้องครับ
นอนไหลจนตาตก นอน ขึ้นรถได้นอนมาตื่นเทียเดียวอยู่ว่างน้ำเขียวเข้าห้องน้ำเนาะ เมื่อเช้านี่ผมบ่อาบน้ำ ขามขึ้นสองขึ้นเอาเย่คิดเบิ่ง
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับด้วยความรักจากพี่น้องแฟนๆหมอลำใจเกินร้อยจึงยืนหยัดอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้
บ่มันอยากให้มันหลับมันกำลังสิหลับไงก็เลยบ่อาบ ถ้าอาบแล้วย่านมันซื่นนะ
8 ปี 8 ฤดูกาลกับผลงานคุณภาพรับใช้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงาน
การหลับสำคัญที่สุดกว่าการกินการอาบน้ำเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
เจ้าภาพยังหนุ่มๆอยู่เนาะ เราหักเมียหลาย เมียเป็นรุ่นพี่ผม4 ปี
สวัสดีครับ ปราจีนบุรีเสียงดังๆเลยจ้า